แล้วก็เชิญเสร็จก็เลยอยู่กับพี่ทักษ์สองคน
ไทรทอง
ก็บอกว่าทีนี้เราเอาไฟส้มไปใส่แล้วกลัว เพราะว่ามองไปแล้ว เลยบอกไอ้ทักเอาออกก่อนทีนี้ก็เลยบอกว่าถ้าแม่มาแล้วขอฮานอยบนล่างเพราะฮานอยวันนั้นเราให้ไปแค่4คู่จำได้ไหมที่32กับ86อ่ะ
ครับ
แค่4คู่ออกบนออกล่างเลยเลขแค่4มาเตรียมกล้องไงออกมาเนี่ยเอากระเป๋ามาอยู่หลัง เอาไม้ไงมาน้ำ เอาโทรศัพท์มาเซ็นไปเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับเด้อ ไอ้คนละไม้เลยครับ เอามาหมอบก่อนนะ เดี๋ยวเอาดูดน้ำก่อน
เดี๋ยวเรารอด้านหน้าก็ได้ครับ
อ๋อที่เลย
เดี๋ยวครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้คนหลายคือเก่าเนาะ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับมื่อนี้ รายการลอตเตอรี่พาดเพิ่นมาทายทำรายการนะครับเด้อ
แต่งหน้าแต่งตาดีๆเด้อ
นะครับ วันหน้าอาจจะมีเพิ่นอาจจะมามอบเพิ่นรางวัลที่หนึ่งให้เฮาก็ได้
มา
อยู่ในนี่แหละอยู่ในนี่แหละครับ
นะครับคุณแม่สุมาวดีร่วมบุญ
มาแล้วนะครับ มา
3,200 บาทอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเนาะ
พร้อมกับกองสลาก มาอินเสิร์ต
สาธุน้ำกันนะครับเด้อ
บอก ทีมงานสตรีมหมุนกล่องกันเลย
ทีมงานสตรีมหมุนกล้องให้ด้วยครับคุณพ่อครับ
ครับ เคยเบิ่งอยู่แม่นบ่ครับ ที่เพิ่นไปมอบรางวัลที่หนึ่งดูๆความสลากพาดนั่นล่ะอันซื้อเก่าเพิ่นน่ะ ครับวันนี้เพิ่นมานี่แล้วเพิ่นก็น่าจะมาซุมเฮาล่ะผู้ใดเด้อ นะครับรายการเพิ่นก็ติดต่อมาพอดีครับผู้ใดอยากเห็นเจ้าของก็เข้าไปเบิ่งในเพจน้ำพี่น็อตกองสลากพลัดนี่ล่ะเจ้าของเพิ่นก็ชื่อน็อตคือกัน น็อตมอบให้น็อตเด้อวันนี้ นะครับ เอาก็จะเข้าพิธีโอ้มื้อนี้มันวันหยุดบ่คือคนคือหลายแท้ เอาผู้ใดถือ91แน่อยู่นี่ นะครับเนาะ ที่เรามาดูเป็นไหนสาใจว่า หน้านี่คนด่าอาจารย์ครับเนาะ น่ะงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะคนด่าครับผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปูสิคัดคน ถ้าซุ่มที่มันด่าแล้วบ่ซื้อน้ำผมเลขเขาจะกลับมาเพราะก่อนหน้านั้นเขากับ8งวดแล้วนะเห็นบ่เพราะงวดนี้ผมบอกว่าซุ่มที่ว่าไอ้ซุ่มที่ด่าเนี่ยมันบ่ซื้อน้ำแล้ว เลขมันจะมาแหละมักสุดในคือ91ฝันเห็นหมูซื้อกุ้งนะบักกุ้งเน่า91ผมจะเว้าอยู่ตลอดปรากฏว่าเลขล่างออก91บนออก97เด้งบนเด้งล่างแล้วก็เห็นที่ผมกระโดดอยู่เนาะ เป็นบ้าอะไรมือนั่นนะครับ คนกับเขามาด่าเลยทำไมไม่สำรวมเลยนะครับผมก็เลยตอบเพื่อนไปว่า ต่อให้ผมเป็นพระผมก็จะถอดจีวรที่โยนสิ มันสำรวมมาได้แล้วเพราะว่าแต่ในแอปนี่ผมก็ถือ75ใบ60ใบล่ะถือ91นะครับเนาะมันมีสำนันคือ งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ผม500ใบอยู่เนี่ยผมมาถืองวดนั้นนะครับเนาะ กะนั่งอยู่นี่หลายคนกับบ่มีดวงเดี๋ยวมื้อนี้จะเปิดดวงให้
บอกแล้วซื้อกล่องให้สีน่ารัก คือของเพิ่น
บ่มีดวงคือหยัง
มีไปฮัดเรียนแล้วเหรอ
บ่มีดวงคือหยังงวดใดเขาถือกันน่ะกูว่าซื้อดอก
จะได้เลขใหญ่ๆเลยนะ
งวดไหนกูซื้อน้ำมันเรียบร้อย เช่นงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์น่ะ ว้ายซื้อคักปัญญังแหละมันบ่ออก
เอ้ยถ้ากูเป็นยูทูบเบอร์เดียวเลยวะเอ้ยกูบอกตัดไปมาให้แล้วเนี่ย
งวดนี้บ่ได้ตามนะเขาจ่ายเครื่องก็เลยว่าเอานะ หรือว่าซื้ออยู่แต่ตัดออก
เดี๋ยวเสือกลางมาใส่เหรอ เดี๋ยวเฮ็ด ให้เฮ็ดนี่
กูลังคนก็ตัดออกเด้บ่มากจังสีครับ
บ่าวทัด Channel ใส่ติดไว้ข้างหลังก่อน
เจ้าหนึ่งหัวก็ออกตัดออกกันนะจังเสีย นะครับแต่มื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้ จะได้มีโชคมีลาภกันเนาะครับเนาะ โอ้ผู้ใดว่ารอถึงเลขเด้อมื้อนี้
รอจ้ารอ
นะครับเนาะ
รอทำไมเด้อ
กะคือยังว่านะครับ เลขกะมีเขามีหลุดนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ
เขาไม่รู้
ในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ อาจารย์นี่บ่ฮู้ว่าเลขจะออกหยังเด้อนะครับเขากับมีเขามีหลุด แต่ว่าก็จำคำผมไว้ว่า ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน
ห่อนปะ
ฮอนฮอน
นะครับเด้อ
โอ้ยตัก
นะครับงวดที่0 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะกะอาจารย์กะจนให้เนาะคนด่าคักหลายกะเสียใจอยู่ เสียใจที่ว่าเอาคือยังคนว่าเขาว่าล่ะทำความดีมาลอยเทื่อนี่เฮ็ดผิดเทื่อเดียวทั่วเลยนะครับแต่งวดนั่นก็สมควรถือได้อยู่ มันดังคักโคตรแล้วก็ตื่นเต้าขึ้นผมเห็นเฟซบุ๊กเลยยายนั่นเม่นเฟซผมศูนย์พ่อมึงบอกนะ อีกแม่ใหญ่นึงเราโพสเฟซเลยอาจารย์น็อตตี้หุดขี่ปะนะ กูอันเหมือนปักหลายนะครับเพิ่นก็สิเครียดนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่เคยโทษดวงเจ้าของดวงคือหยังตอนเขาถือแปดงวดนี่กูบ่เคยเห็นเลย กูจะไปมีลี่อยู่ไสพ่อเข้าหูกูซะนั่นแหละรุดเลย บัดงวดนี้ก็กลับมาเข้าอีกบนล่างนะครับ ต่อไปเขาจะบ่เว้าคำว่าล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเขาเอา500,000พ่อ งวดไหนผมว่า500,000นี่เอ้ยทั้งได้ลำ มือวันก่อนนะครับเขาแห่แก้บนคนหลายหลายพี่น้องมีแต่คนถือเลขกูละกลับมาแล้วกูละล้าน2 ล้านลางคนก็ว่าได้ใส่หนีงวดนั่นละ นะครับเมื่อนี้เนี่ยถือว่าคนหน่อย แต่ว่าก็ยังเซอร์ไพรส์ที่คนยังเยอะกะคือยังว่าครับ แล้วแต่ดวงนี้ลีเนาะมูนี่มันโทษกันบ่ได้นะครับผู้ลังคนกะงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะย้ำตัวเลขแล้วก็ยกเลขธูปมาอีกเทื่อแล้วก็จะบอกว่าผมมักตัวใดที่ได้ไป พิจารณาเอาเนาะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือสิซื้อน้ำไผ่แล้วเขาบ่ขาย นะครับ พยายามหาลอตเตอรี่เอาเด้อข้างหน้ากะจะมีว่ามีอาจารย์ไปเมากับเหมือนแล้ว บ่ย่างเล่นบ่ครับ เพราะว่าเลขวิ่งเขานี่ เดี๋ยวหย่ำฮ้อนกันนะ เลขวิ่งเขานี่11งวดเขาเข้าไปตั้ง10เขาหลุดงวดเดียวคือ1พฤศจิกา แต่เขาจะไม่ได้นับงวดที่11เขาจะนับงวดนี้เป็นงวดที่3เพราะว่าเขาเริ่มนับ16พฤศจิกาแล้วก็มางวดเมื่อกี้งวดนี้จะเป็นงวดที่3งวดก่อนผมบอกว่าให้คนตาหอดดาวอังคาร แต่งวดนี้ผมจะให้คนตาหอดดาวผู้โตพุ่นไปไกลก็เก่านะครับ มนุษย์ต่างดาวทาอยู่หุ่นเด้อเขาจะไปก็เก่าแล้วกะคือยังว่าทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาผู้ใดศรัทธาแล้วจะได้ปูคัดคน สมมติว่าเลขมันบ่เข้าเขาอย่าบึงท้อเขาต้องตามไปบ่แม่นว่าบ่เข้าปุ๊บ โกูว่าน่าเชื่อเลยเห็นบ่ตาพี่เรามาทุกงวดเอาบ่เขางวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมว่าเราก็เหมือนหลายคือผมนี่แหละแต่เราก็ยังตามตัวแล้วกูก็ให้ โอ้ได้ออมสินแทนน้องวันนั่น ครับโอ้ได้ออมสินแทน อ๋อ งวด ครับมันไปออกออมสินเนาะครับเห็นบ่คนที่ศรัทธาแล้วจำได้บ่ตอนเลขออกอาจารย์ห้องใส่กล้องไว้หยัง คำแรกเลยบักไดดากู บอกผมนั่งบอกทั้งผมที่ให้ผมเหลือใจหลายเพราะว่าก้อนเลขออกผมบอกว่างวดนี้ปู่คัดคนนะถ้าคนที่ด่าเราไม่ตามแล้วเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นมันมาเหม็นเลยกูว่าไม่มีเก้า ปู่มึงจะคัดคนอีกไหมมันบอกเลยผมว่าเลขออกเป็นยังไงผมกับบักไดดากูว่าที่นี่ ตอนคัดออกผมบอกว่ากล้าคุยดอกผมกับญาติคือกันนะครับโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามอาจารย์กายอาจ จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิเทวา ภูเชมิ กายวาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรของเจ้าของขอเอาเงี้ยวๆบอกในใจเด้อ
ขออนุญาต
ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ5,000 เหรียญมันต้องหารางวัลที่หนึ่งได้เลยเด้อสาธุ
ระวังรางวัลใหญ่กว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่
เรียกว่าเดือนนี้มันมี3งวดอาจารย์จะหาค่าน้ำมันให้ปีใหม่นะครับพ่อได้ไปใส่ในครอบครัวให้ลูกให้เต้าให้ผัวนะครับพ่อได้ซื้อเบียร์ให้ผัวกินนะ ครับ หัวมากินดอกคอยกินเองมานะครับก็เทศได้แล้วงวดนึง นะงวดต่อไปก็จะเป็น16 ธันวาแล้วก็30 ธันวาเด้อก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับเด้ออ่ะสู้ๆอ่ะเดี๋ยวพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจอาจารย์จะเปิดโชคเปิดลาภให้ ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเจจาเมจะรูเปสิริสิขะละตะเตจันตะเอเกวิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนะคะทะเนเกหะวัตุมมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาจละทละวิสเมยัคขคันทัปปนาคาติสันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนะกาโรยมทันตาธรรมสวนะกาโรยมทันตาธรรมสวนะกาโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมา 100 ปี เนี่ยซอกขยะลูก
ไปดูเจ้าแม่ไทรทอง
ยูทูบเบอร์ เมื่อกี้ก็มี FC มาถามหลายคนอยู่ว่าเจ้าแม่ไทรทองอยู่ตรงไหน
นี่ครับเด้อนี่ครับนี่
โอ้ใครจุดไว้เนี่ย
คุณทักเข้าไปฝันเห็นนะครับ แม่ไทรทองนะครับว่ามาอยากมาขออยู่ด้วย
ครับก็เนี่ยอันนี้เป็น ผมเป็นคนทาเองนะครับเนี่ยตรงนี้
ตัวเลข
อยากให้
แป้งตรงนั้นนะครับ ยานคนไทย
มาดูเจ้าแม่
ต้องให้ FC ช่วยดูนะ
711
เจ้าแม่ไทรทอง
นะครับ
หลายคนเห็นเป็น 711
อยู่ตรงนี้แหละครับ
ต้นนี้ เราปลูกตั้งแต่ ผมอยู่กับน้องมาร์ท2 คนตอนนั้น ต้นนี้ซื้อมา 3,500แล้วก็ไม่มีต้นไม้ตอนนั้นไม่มีตังค์
ครับ
ก็เลยว่าเขาเลยบอกว่าต้นเนี้ยเขาเรียกว่าไซอะไรนี่แหละไซแดงหรือไซอะไรนี่แหละแต่ว่ามันจะย้อย
อืม
แต่ว่าเจ้าแม่นะผมบอกว่าแม่ชื่อไซแดงไหมแต่บอกว่าแกชื่อไซทองนะครับ
ไทรทองเจ้าแม่ไทรทองนะครับก็ชื่อเพราะดีนะ
เนี่ยนะครับ ไปที่นี่ ครับ
ก็ไทรแดงก็ไม่ค่อยเพราะเราเปลี่ยนไปเป็นไทรทอง
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็เป็นต้นแรกมันจะมีคู่อยู่นั่นเดี๋ยวคู่น่ะตาย
โอ้
ครับคู่ตายนะครับก็เลยต้นนี้ ตอนนั้นมันขั้นใหญ่เลยเนาะซ้ำนี่แหละนี่ซ้ำมากๆเลย
บ่ ตอน
อืม
ผมยังมีรูปอยู่แล้วก็ใหญ่แล้วก็ย้อย
น้อยๆ
ใหญ่
เหมือนที่เขาว่านะครับเนาะไปบอกเรากับคนลุก
อืม
มือแล้วก็วันนั้นพี่ทักเอาไฟส้มมาห้อยผมบอกให้เอาออก ผมลงมาแล้วผมเดี๋ยวมาแล้ว
เจอชุดส้มด้วย
ร้อนเลย
เห็นชุดผมก็กลัวอยู่แล้วชุดไทยนะถามว่าอาจารย์กลัวไหมถ้าเจอจะถามมันก็ตกใจนะตกใจแล้วก็ทีเนี้ยผมกลับไม่ได้เขาผมบอกว่าอย่างนี้ทำมาแล้วนะแต่เสื้อหละมาละมีอีหลีคือยังฟันนะให้ออกน้อยบนล่างเลขแค่4คู่นะแล้วออกผมก็เลยกลับไม่ได้ผมนั่งอย่างนี้
ครับ ตายนะ
เพราะว่าผมคือจิตเรามันนึกไปหลอนก็เลยนั่งแล้วก็นั่งตอนแรกจะหลงสวดชินบัญชรแล้วก็เลยอุ้ยไม่สวดต้องให้เจ้าแม่อยู่ได้นะครับ
อืม
ไอ้ทีนี้เสียงมันโคกคาบไอ้ทัก เอิ้นมาก่อนมา
เดิน
บ่ตอบง่ายผมว่า
ไปดูของ
เอาแล้วว่ะจะวิ่งปุ๊บไอ้ทักไอเองไอเองโอ้ยแล้วทีนี้อยู่ๆแกมุดไปอะไรข้างหลังอีกไปซอกอีกเสียงไผ
ไปหาของที่
นึกว่าผมก็ร้อนไปเลยวันนั้นครับ
เออ
แต่แกก็เอ้าเจ้าอ้อมไปหยังเหรอดอกเนี้ยมึงคืนเดี๋ยวมาตอนก็เลยพากันนอนเล่นแล้วก็นอนเล่นเนี่ยคุยกันเล่นอยู่นั่น
อืม ครับ
นอนคุยกันเล่นอยู่สองคนนะครับ
ครับ
อืม
แต่น้อยก็บนล่างนะครับแต่ว่า ไปเข้าฝัน FC ไวมากนะครับต่อไปก็ใครดูคลิปนี้
ใช่ครับ ดูแล้วแต่
บอกไว้เลยนะครับอธิษฐานนะครับเนาะ
มาแล้วครับมาแล้วครั้งแรกเลย
ไทรทองนะครับ
แต่ก่อนเราอยู่ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรนะเดินผ่านไป
ไทรทองต้นนี้นะครับไปเข้า
ครับ
ผ่านมานะ
ฝัน
พออาจารย์ว่าหวยเข้า
FC นะครับ
เจ้าแม่น่าจะมาแล้ว
เจ้าแม่ไทรทองต้นนี้
ครับ
เดินผ่านมารู้สึกขนลุกเลยครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรา
แอดอยู่ที่ก็อยู่นี่ประจำ
ต้อง
เดี๋ยวจะลองไปจ่อให้ดู
ผ่านมารู้สึกขนลุกเลย
ตามอย่างนั้นเราค่อยขอโศกน้ำเล่าเนาะขอโศกเนาะ
ครับครับครับ
ลองดูเนาะ
อันนี้ของ FC นะนี่ไม่ใช่
ต่อไปอาจารย์
ของ FC ครับ
ของเรา
จะมาขอเราขอหน่อยที่นี่ใช่
ต่อไป
ใช่ใช่เดี๋ยวจับปิงปองเรา
ไหมครับ
ขอลาว
ดีกว่าตรงนี้
ลอง
เนาะ
ขอลาวขอหน่อยนะครับ
ครับ
หรือว่าจุดธูปเอาเราเอาหน่อยช่วยหรือว่าเอาปิงปองช่วยตรงนี้เป็นปิงปองดีกว่า
ไม่ ว่าถ้า อยู่ใหม่ๆอ่ะให้แม่นหน่อยอ่ะ
ครับแม่นแม่นเพราะว่าพลังเยอะครับใช่ใช่ครับ
แม่นแม่นงวดแรกก็ได้เลย งวดแรกก็ได้เลยทั้งลาว
นี่เข้า
ครับ
ทั้งหน่อยเลย
มาใหม่นะครับเข้ามาใหม่
ส่วนไทยเราเอากับปู่องค์ดำอยู่แล้ว
เพิ่งเข้ามา
ครับ
กับย่านะครับเนาะตรงนี้เดี๋ยวค่อยจับปิงปองช่วยเรื่องราวหน่อยเอาเนาะเพราะว่าผมว่าหน่อยเพราะว่าวันนั้นหน่อยบนล่าง ผมว่าหน่อย
ครับก็จะหน่อย
ครับหน่อยเพราะปู่ฝั่งนู้นปู่จะเก่งทุกอย่าง
แม่ไทรทองน่าจะเก่ง ทางหน่อย
ปู่องค์ดำจะเก่งอันนี้ถือว่าช่วยกันอีกแรงนะครับเนาะใครมีโชคมีลาภเด้อทุกคนแวะมาก็หลายคนถามว่าอยู่ไหน
ครับ
ไทร
นะครับ
แกเข้าไปบอกเลยนะว่าอยากมาอยู่เลยเนี่ย
ทอง ย้อยระยะลงมานะครับ
เนี่ยผมก็เบิกเนตรแล้วนะครับเนตร
ไทรย้อย
แต่ต่อไปนี่จะเยอะกว่านี้
เยอะเลยแหละ
ครับ
จะลามไปนู่นเหรอครับ
เจ้าแม่นางไม้เป็นไม้ทั้งดุ้นนะครับเป็นไม้ทั้งท่อน
อันนี้นางไม้
ไม้
ทั้งผ้านะครับเป็น
ไม้เก่านะนี่
ไม้สักมั้ง
ไม้ทั้งหมดนะครับ
ไม้
ไม้อะไรครับรู้ไหม
ไม่รู้ว่าจะเป็นผ้าถุงอันนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ
ต้องถามแม่ผมต้องถาม
พวก
แม่ผมไปเป็นคนเอามา
สบายพวกเสื้อ มันจะเป็นผ้าแต่สีทองเลยนะครับ
เป็นไม้นะครับ
อันนี้เป็นเจ้าแม่ไทรทอง
เป็นไม้
นี่ดูสวยเนาะ
100 ปีนะครับ
ไม้100 ปี
สวยนะครับ
นี่กันนี่ก็จะพอมันแทงลงดินปุ๊บมันจะแข็ง
นี่
โอ้โหจะยืน
ทันที เนี่ย
ดีๆเลยเหรอ
เป็นอย่างนี้แหละครับจะเป็นอย่างนั้นแหละมันจะเป็นไฟออกมาก่อน
โอ้แล้วก็จะแน่นเลย
แล้วก็จะเป็นกิ่งเลยแหละครับ
จะแน่น
โตขึ้นมามันก็จะโตแบบนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็จะขยายเป็น
เหมือนไทรงามโคราช
กอใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ต่อไปนี่เต็มนี่เลยนะนี่
เต็มนี่แหละครับแผ่เต็มนี่เลยแหละ
อันนี้ลงก็เป็นอีกต้นหนึ่งใช่ไหม
อันนี้ต้นหนึ่งก็จะแผ่ไปเนี่ยตามกิ่งใหญ่ไปเลยแหละ
ต่อไป เจ้าแม่ไทรทองก็จะ
อ๋อ
ไปเนี่ยเหมือน
เจ้าแม่มันมีไฟ
อยู่ใต้ราก
ไทรงามโคราชอ่ะ
ย้อยครับ
ไม้
ต่อไปก็จะแ
อ๋อ
เนี่ย
ก็จะอยู่ใต้รากไม้
ผ่ออกมา
ไทรงามไทรงาม
ครับ
เป็นไทร
ไทรงามไม่ได้ต้น
ในอนาคต
งาม
ใหญ่
ทางไปให้กับที่ใหม่
แล้วต่อไปเจ้าแม่นางไม้ก็จะอยู่ใน
ๆไม้นั่นแหละนั่นแหละไทรงามนั่นแหละ อาจารย์ลองรูปข้างในครับ
คนรูปตรงนี้จังเห็นเลข7 นี่
เอาเห็นเลย
เห็นเลข7นะ
จะขึ้นไหมเอา
นี่
เปิดแฟลชไหมเปิดแฟลชไหม
เห็นเหมือนเลข7ไหมนี่
เปิดแฟลชไหมเปิดลองเปิดก็ได้
71 อีกแล้วนี่ มี7นี่
มันมืดๆเนาะ
นี่7นี่1 เห็นไหม
อืม อืม
เอา
เอารูปแล้ว
เฮ้ยขึ้นเลย
นี่ยิ่งถ่ายยิ่งชัดเลยอาจารย์
เฮ้ยขึ้นเลย
แม่ขึ้นเลขกันแล้วมันเนี่ย
โอ
อุ้ย
้
เอา
ทาเข้าไปเปิ้งเกิ้งเลย 71
71 นู่น 7เห็นไหมครับอุ้ยชัดแจ๋วเลย
โอ้ชัดเจนเลยครับ
เป็น 7
71 ชัดๆเลย
เป็น 77
ข้างบน71ข้างล่าง 17นะครับ
ข้างล่าง
ตอนล่างเป็น 77 เล้ย
1 โอ
ตรงนี้ก็7 นะอาจารย์นี่ตรง
ยอาจารย์พอกันอาจารย์พอกัน
พอก่อน
นี้นี่
อ๋อนี่ก็ 7 เนาะ
เดี๋ยวจะ
อุ้ยอย่าเพิ่งรูปอาจารย์อุ้ยหายเลย
ใช่
โอ้ชัดเลยครับโอ
หายเลยว่ะ
ชัดอุ้ย้ชัดกว่าเก่าเลยครับนี่
ชัดเจนมากครับ
ย ชัดเลยครับชัดเลย
71 71ทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์
เนาะ
ครับ
71ครับ
71ทั้งบนทั้งล่างเลย
ผมรูปเมื่อกี้ชัดกว่านี้ป่ะ
ชัดกว่านี้ทีแรกอ่ะ
หยุดก่อนอาจารย์หยุดก่อน
เนี่ยหยุดรูปก่อนเนาะเอา
นี่มองอย่างนี้ก็ 7 เอา
71 1 71ทั้งบนทั้งล่างเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ 71ก็เยอะนี่ตรงนี้
เริ่มไม่มีแต่เจ็ดเลย
นี่ครับ
เอาแล้ว
นี่
เห็น
นั่นก็
7
กันไหมครับ
71เอา
นี่เลข7
นั่น
อาจารย์รูป
นี่เห็นไหมนี่
ฐานเจ้าแม่ไทรทองนะครับ
นี่ นี่ไหมนี่ นี่
เอา
7ได้นี่เห็นไหมนี่7นี่
อู้ตรงนี้ชัดเจ๋ว
ตรงนี้ชัดแจ๋วแล้วครับ
ชัดกว่านี้ตรงนี้ชัดเลยจีจานโปะแป้งลงไป
นี่ นี่นี่ดูตรง
ชัดเลยเนาะ
ขึ้นเลยครับทันที71ทันทีเลย
ครับดูตรงนี้เลย
อาจารย์รูปทีแรกน่ะชัดเลย
โอ้เกียรติชัดมากเลยครับหนึ่งก็ชัดครับ
ชัดแจ๋วเลยอาจารย์ไปดูคำที่สองก็เลยจางนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ71ยังอยู่นะครับนี่
เนี่ยครับยังถ่ายทันอยู่เนาะ
71 ยังอยู่
ตัวล่างนะ
ครับ
ตัวล่างชัดแจ๋วกว่าตัวบน
ให้ม้าลาง
ข้างบนก็
เอา
เด้อ
ดูครับ
ทั้งบนทั้งล่างอาจารย์
71
ครับ
7บน 7 ล่าง
สุดยอดมากครับ
โอ้สาธุครับ
71 71
เจ้าแม่ไทรทอง
เจ้าแม่ไทรทองนะครับ
เอาแล้ว
ให้71เหมือนกันนะครับ
เจ้าแม่ไทรทองนะครับท่านผู้ชมอาจารย์รูปแป้ง
อาจารย์รูปแป้งนะครับอาจารย์รูปทาแป้งเมื่อกี้
เห็น71 อย่างผมไหมนั่นในกล้องผมเห็นไหม
ขึ้นมาเลยครับ 71
ครับ
เห็นไหมน่ะ71 นี่
นี่เจ้าแม่ไทรทอง
ปะแป้งให้คุณแม่นางไม้
71 71
ถ่ายตัวเองด้วย
ใช่เจ้าของหมด
ครับอาจารย์ปะแป้งให้เลยนะครับ
ชัดแจ๋วเลยดิ
ฝากแป้ง
เนาะ
ปะแป้งให้
ส่องแล้วครับเรียบร้อย
ส่อง
เจ้า
โอ้ตรงนี้
แล้วส่องแล้ว
แม่ไทรทอง
สวยมากครับแสงตะวันออกมาจะเป็น
71 71
นั่นเลยนะครับสอดส่องเข้ามา
71 นะครับ
แม่โปะ
เห็นไหม
71
แป้งเข้าไปปุ๊บ
เอาถ้าออก 71ซื้ออะไรอ๋อ
71 โผล่เลย
สวยไหม
ซื้ออะไรพี่อ๋ออ่ะ
เอาอีกแล้ว
เราต้องมีการบน
ซื้อตั้งแต่น้อย
วิ่งดีกว่า
อยู่แล้วเรา
บนอีกแล้ว
เห็นไหม
วิ่ง
สวยไหม
วิ่งอีกใช่ไหม
โอ้สวยครับ
ฮะ
ต่อหน้าเจ้าแม่เลย
นี่โอ้ใช่นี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 ่ สุด
ห้ารอบ
เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟ
ยอดเลย
5 รอบนะออก
กต์
ห้ารอบห้ารอบห้ารอบอ้อม
71 5 รอบเด้อ
แสงแดดส่องเข้ามา
ปู่เหมือนเดิมห้ารอบ
เอฟเฟกต์ธรรมชาติ
หรือในคู่นั้นเนาะใน4
จุดนี้จุดเดียวนะครับ
ในคู่นั้นในคู่นั้นแหละครับ
คู่นั้นแหละ
นี่เห็นไหม
ออกของอาจารย์มาวิ่งแน่นอนครับ
ยอดเลย
แต่ยิ่งออก 71นี่
ยอดเลยครับ
เฮ้ยรัฐซื้อกลับหรือยังกัน
สงสัย
ต้อง
บ
<laughs>
บอกตั้งแต่เนิ่น
อกแม่บ้านอย่าลืมนะ <laughs> แกกลับเลย
ไม่เท่นะไม่ถูกแต่ม้าดิ
ๆบอกตั้งแต่เนิ่นๆโอ้โหพลาดเลย
มา
ไม่รู้ทำไมนี่พอเมียโทรมาบอกโอ้โหไม่ได้กลับอ่ะ
อาจารย์รูปแป้งบอกว่าเจ้าแม่มาแล้วมายืนมุมนี้นะครับนี่แสงแห่งโชคลาภนะครับส่องเข้ามาตรงกล้องนะครับ
เองเลย โอ้โหสุดยอดครับ
แสงนะครับ
เดี๋ยวก็บอกเจ้าแม่ไว้ว่าถ้าเลขออก71
มาแล้วมาแล้ว
เนาะ
หรือว่า4 คู่เราก็ตรง
พวกผมจะเห็นไหม
เห็นไหม
นี้ก็จะ
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะ
ทำให้ดีๆ ปู
ปู่ย่าเทียมให้เลย
ย่าเทียมทำฐานดีแล้วก็มีรูป
มีไหม
ญาเทียมอ๋อแล้วก็จะ
มาดีๆ
ชัดต้องใกล้ๆแสงอาทิตย์เนาะ
ถวายผ้าเจ็ดสีเพิ่ม นะครับนอกจากหอย
จะตกแต่ง
ตรงนี้
เต็มเลย
ใหม่เนาะ
แสงเส้นยาวเลยนะ
ครับจะจัดแต่งใหม่ให้ใหม่ดีๆ
โอ้แต่เส้นให้เลย
ครับ
วันนี้มี
เส้นยาวตัดนะ
สารเล็กๆให้ด้วยเนาะอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับมีสารด้วยใส่ตรงนี้เนาะเล็กๆครับ
ครับเอามีสารด้วยอ่ะ ขอให้งวดนี้มาเนาะ ขอให้งวดนี้เข้าคุณแม่เด้อคุณแม่ใส่ทอง
จะให้สารด้วยเด้อแม่ได้มีเฮียนเด้อบัดนี้เด้อจะมีสารเล็กๆอยู่นี่แหละ
สวยงามครับสวยงามแสงลงชอบมากเลย
เนี่ยเหมือนในที่หยดนะ
ถ้าจะไปเข้าฝันก็ไปเข้าอาจารย์นะครับไม่ต้องไปเข้าผมเด้อครับเด้อ
ครับ <laughs> พี่อ๋อด้วยนะ
เอ้า ไปเข้าได้เนาะเข้าบอกว่า3ตัวตรงๆจะเป็นอะไร
ไปยืนอยู่หน้าห้องเลยนะตอนกลางคืน
ขอให้มา 7117
ไปยืนหน้าห้อง
หน้าห้องพี่อ๋อไหม
ล่างบนครับ
เอา
ครับนี่คือเจ้าแม่ไทรทอง
เอาใส่สุดท้ายไปอ่ำเล่าอยู่หน้าห้องเราปลาแมลง
เลยครับอาจารย์น็อตตี้
เกาะนะ
ขอปุ๊บวิ่งหนีเลยทีนี้
เพิ่งมา
โมมาอีกเลยสำนัก <laughs> ผมขับโคราชแล้ว
แล้วนะครับมาให้โชคนอยลาว
ผมไม่มาแล้ว
อาจารย์เที่ยวพูดเล่นนะครับ
ครับแต่ว่า
ให้โชคมา
ก็บอกใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้บนเลยถ้า
เกิดไปเคาะจริงๆนี่ไม่ใช่อาจารย์ทำมาทำไง
ดูนะครับ
มาในเลขชุดเรา
เจ้าแม่ไทรทอง
จัดสารให้ตรงนี้ครับ
จัดสรรเนาะครับเนาะ
แม่
สารเล็กๆเหมือนในที่หยดเลย
ครับ
เอาสารให้ ตรงนี้นะครับ
นะครับเอา
ส่วนหญ้าเนี่ย
กิ่งก้าน
ผมยังไม่บนเดี๋ยวผมจะไปบ
ไฟย้อย
นวันนี้แหละ
ครับ
บนปู่องค์ดำบนย่ามณีจันทร์วันนี้
วันนี้เราจะลากคำพวงหรือเปล่า
วันนี้มีงานอยู่ คุยกำไรอยู่ครับ พรุ่งนี้ถ่ายลอตเตอรี่พัดแล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ค่อยลากพรุ่งนี้ก็ได้
การใหม่นะเป็น
ถ่ายลอตเตอรี่พัดกี่โมงอาจารย์
บ่ายสองครับ
บ่ายสอง
บ่ายสองเราก็ลากตอนเย็นต่อครับ
YouTube
แต่ว่าวันนี้ผมมีคุย
เดี๋ยวต้องถาม
ทำกำไร
ทีมงานก่อนครับทีมงานเขามา
YouTube ถ่ายได้ไหมอาจารย์
ต้องถามเขาครับ
เราถ่าย
ครับ
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลังได้อยู่หรอกครับ
ไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรไม่ถ่ายก็เราก็ไม่ว่าขอแต่ว่าเข้ามาเนาะ
ครับเอาแล้วเขามา
ไม่ถามไว้ก่อนเผื่อเราไลฟ์สดอยู่อะไร
อันนี้ต้นพญาแย่แยะ
เหรอ
ครับ
ไหนพญาเย่แย่น่ะ
นี่
ไปได้ความรู้มาจากไหน
เย่บ้านผมปลูกมั่งมีเลยนะมั่งมีเลยนะ
ต้นไหน
เนี่ย
เราก็ไม่ค่อยรู้
พญานี่พญาแห่งไม้
มันดังที่นั่นไง
นี่เลยพญาแย่แยะของจริงครับนี่
นี่พญาเย่แย่รู้มาจากไหนนะ
วันบุญ
เออคนอยู่ที่อยู่ที่ไหน
โอ้ยเนาะ ต้นนี้หายากนะต้นนี้หายาก
เดี๋ยวสารมาจะสวยเลย
เดี๋ยวไปดู
สารเก่าๆจะเอาไม้เก่าๆมาทำ ตรงนี้เลย เจ้าแม่
สารไม้เนาะ
ครับจะร้อนนิดนึงนะมุมนี้มัดผ้าแดงเต็มเลย
ถ้าใคร
ร้อนเลยเนี่ย
หลอนแต่มีโชค
แข็ง
ร้อน
ก็เอา
จิตไม่แข็งระวังหลอน
ครับ
มีโชคนะครับ
ที่ประจำผมเป็นเดิน
ใช่พี่อ๋อจะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ นั่ง
นั่งอย่างเงี้ยเลย
อีกหน่อยเราทำฐานเราอยู่นู่นฐาน YouTube
มุมสวยดี
ลึกๆเลยนี่ ก็หาน้องว่าไม่คนเห็นนั่งอยู่คนละ ทำที่พักของมาไหมเดี๋ยวเอาล็อกเกอร์เอาอะไรมา
ใช่
เอาล็อกเกอร์
นี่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 ไฟผม
นี่ เดี๋ยวเราก็ หาที่กั้น เพื่อที่จะไม่ให้คนมองเข้ามาเห็นเลยแล้ว
ครับ
เอาล็อกเกอร์เอาชาร์จแบตเอาอะไรไว้ได้เตรียมตรงนั้นให้ไว้ที่นั่งพักทีมงานยูทูบเบอร์ อยู่นู่นแหละมันถึงส่วนตัวใช่ผมได้แต่เอาที่กั้นไม่ให้คนเห็นเรา
ครับผมขอบคุณมาก
ใครเข้ามาก็มารวมพักอยู่ตรงนี้ก่อนเลย
แต่ไม่เป็นยูทูบเบอร์ห้ามพักนะครับเด้อ
จะว่านะ
ผมยังไม่เต็มตัวนี่ผมพักได้ไหมนี่
ยูทูบเบอร์ว่าจะพักเอาลูกศิษย์นั่งเต็มเลย
ผมยังไม่เป็นเต็มตัวนี่ผมพักได้ไหมนี่
ไม่เป็นเตรียมตัวอะไร
ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
ไม่ได้รับเงิน
มีรายได้หรือยัง
ไม่มีรายได้ยังไม่มีรายได้อ่ะก็ขอบคุณคุณ อาจารย์น็อตมากนะครับนะสำหรับ
ครับ เจ้าแม่ไทรทองเนาะ
แม่ไทรทองเรา
เป็นอีกทางเลือกนะครับเนาะเผื่อใครหลายคนถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เลยเนี่ยอยู่ที่ตำหนักนะครับ ถ้ามาเดี๋ยวถามทีมงานได้เลยครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับเนาะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่ากราบไหว้ครับ
เจ้าแม่ไทรทองนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์น็อตตี้นะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
เป็น